เด็กเด็ก กลับมาที่เดิม
หนีไปชนของคนอื่นเขาก็ต้อง เดี๋ยวรับผิดชอบเองไม่เป็นไรไม่ได้ คุยกันดีๆ
อ่ากลับมาที่เดิม
เออลุงเขาเก็บไว้แล้ว
อย่าไปนั่งทับเอาเก้าอี้มานั่งเนี่ย
แก้ได้ไหมแก้แก้ นี่ด้วย
น้องมีอีกร้านนึงก็ฝั่งนู้นเหมือนกันเลยนะ ว่ามีฝั่งตรงข้ามเลย กลัวกันเมื่อกี้วิ่งเข้าไปหลบ พวกนั้นแตกกระจายหนีเลย เดี๋ยวเราชี้นะเราชี้เขา เป็นผู้ชายไหม
ใช่วิ่งออกด้านหลังมอเตอร์ไซค์รับมันไป น้องก็นั่งนี่นั่งติดเนี่ย พี่เรื่อง หันหน้าก็หานู่นดิเข้ามาทางนี้ เอาปกหลังออก เดี๋ยวนะพี่ขออนุญาตนะครับ
ที่ไม่รู้เดี๋ยวต้องไปคุยกันที่
เอาอ่ะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่
แป๊บนึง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 
เดี๋ยวเดี๋ยว ไหนของบุรีรัมย์อย่างเดียว
นี่ครับ
บุรีรัมย์อย่างเดียวไอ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 ตัวนี้ใช่ไหมอันนี้
บางเลยก็จะห้ามยาซาหมา
นั่งลง
เข้าใจค่ะเลยก็เสร็จให้แล้ว บองเวียไปนะฮะบองเวียมา
นั่งลงนั่งนั่งรออยู่นั่งลง
เอ้ย
ตัวนั่งลง
นั่งลงนั่งลง
นั่งลงนั่งลงนั่งลงเดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาคุยข้างนอกนั่งลง รู้เดี๋ยว ก็ทำงานง่ายๆ
ถึงยัง
ไงเดี๋ยวให้เจ้าของ อยู่บางทีมันลิขสิทธิ์อยู่แต่เข้าใจกันให้อยู่แล้วอ่ะ จะขอก่อนเดี๋ยวให้เจ้านายมาก่อนเดี๋ยวให้เจ้านายตลาดมาก่อนเดี๋ยวนะ ไม่ไม่อย่าเพิ่งเอาคนไปเดี๋ยวเจ้าตลาดมาก่อนมันจะคุยกันได้ออกไปได้ดิอ้าวไว้นั่งไหมเป็นข้าวตอนะดังค่ะ เบอร์สิบหกเบอร์สิบหกซอยแปดมา ไปไม่ได้ ไปไม่ได้เจอ
จุดแรกเลยครับ ตาครับ
อ่าตามเป็นไงฮะ
นี่นะครับ
อ่ะ
ตาของ
อ๋อจะเป็นผ้า
ของปลอมมันจะเป็นผ้านะครับ
เป็นผ้าอันนี้เป็นหนัง
ของสโมสรจะเป็นพลาสติก
อ๋อ นี่เป็นหนัง
อ่า เป็นหนังนะครับ
เป็นหนังพลาสติกฮะ
ใช่ครับ จุดที่สองก็คือลักษณะที่เป็นสแตมป์ของสโมสรอย่างเดียว
แต้ม ฮะ
แต่ไม่มีบอกไซส์บอกอะไรแต่ตัวแท้เนี่ย
อ๋อไม่บอกไซส์
ตัวแท้จะมีไซส์
จะมีไซส์ด้วย
จะมีไซส์บอกขนาดรอบอกมีขนาดทุกอย่างบอกครับ
อ๋อขยับมีสามไซส์มีสามจุด
ตัวสาบตรงนี้นะครับ
อ่า
แต่ตัวแท้นะครับ
มีจะมีอ๋อโลโก้จะโลโก้เป็นแถบเป็นแถบเสื้อ
ตัวแท้จะมีสาบโลโก้ของเป็นแถบของสโมสรอยู่
อ่าโอเค
ครับผม
อ่าครับ
ต้นเนื้อผ้า
ค่าต้นอย่างดี
อ่า เป็น cotton แต่ตัวไงตัวนี้จะเป็นผ้ามัน
ผ้ามันฮะ
เป็นลักษณะผ้ามัน
บางกว่ากว่า
บางกว่าเป็นผ้ามัน
อ่า
เป็นลักษณะผ้ามันจะบางกว่านะครับ สุดท้ายจะเป็นยาง
จะเป็นยางฮะ
แต่บางตัวของอันนี้ก็ไม่มีแต่บางตัวที่ปลอมก็จะเป็น
ไม่มีหรือมีก็เป็นผ้า อืม
จะใกล้เคียงกันมากครับ โดยโดยรวมๆแล้วจะใกล้เคียงกันมาก มันจะมีตัวที่พัฒนามาเป็นลายน้ำครับ รุ่นนี้รีบรีบแสดงว่ารุ่นรีบรีบทำอันนี้เป็นรุ่นแรก รุ่นที่ รุ่นที่อ่ะตรงนี้รุ่นที่เขาทำมา เสื้อของทางสโมสรเราบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเนี่ย เป็นเป็นที่นิยมแพร่หลายไปทั่วประเทศ แล้วก็ปัจจุบันนี้เนี่ยก็ เราก็ได้สืบทราบมามาว่าไอมาว่ามีคนได้ทำปลอมเลียนแบบไว้เลียนแบบของของเสื้อของเรา เราจึงต้องเข้ามาดูแลเพื่อที่อยากจะให้แฟนบอลทั่วประเทศของเราอ่ะได้ใช้สินค้าที่มีคุณภาพแล้วก็เป็นสินค้าลิขสิทธิ์ถูกต้องจากสโมสรอย่างเดียวเพราะปัจจุบันนี้เนี่ยเรานำเข้าเสื้อตัวนี้ของสโมสรนะก็ในราคาที่ไม่แพงครับราคาแค่สามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นซึ่งก็ไม่ได้แพงเกินไปกว่าที่ชาวบ้านธรรมดาที่จะหาซื้อได้แต่ปัจจุบันก็มีการนำสินค้าตัวนี้มาเลียนแบบแล้วก็จำหน่ายเราก็เลยต้องเข้ามาตรวจสอบนะครับมาตรวจสอบเพื่อว่า คอยห้ามปรามมิให้คนที่ทำอยู่แล้วได้ทำต่อหรือคนที่คิดจะทำนะครับที่คิดจะเอาสินค้าของสโมสรเราเป็นสินค้าลิขสิทธิ์ของสโมสรเรามาทำนะครับให้หยุดทำซะเพราะทุกวันนี้สโมสรเราได้ได้ทำสินค้าในราคาที่ถูกและคุณภาพดีอยู่แล้วครับว่าเราจะมีการตรวจสอบอย่างต่อเนื่องไม่ว่าในสถานที่ที่เราได้เข้าไปดูแลลิขสิทธิ์แล้วก็ดีหรือบางสถานที่ในทุกๆที่ที่เรายังไม่เข้าไปเรายืนยันว่าเราจะไปทุกที่ที่มีที่มีข่ายหรืออยู่ในอยู่ใน อยู่ในร้านค้าที่เราคิดว่ามันมีหรือมีผู้แจ้งมาว่ามีสินค้า สินค้าปลอมของเราหรือสินค้าลิขสิทธิ์ของเราที่ผิดนะครับเราจะเข้าทุกที่ครับ